ตายแล้วนางอมกะลา
แล้วนะครับ จากกระสุนด้วยไม่ใช่จากหัวใจ
จากกระสุน
จากกระสุนของรัฐบาล
วายนะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยตามหลักของการ
จากทหาร
สลายการชุมนุมเนี่ย5 โมงเย็นพระอาทิตย์ตกดินต้องหยุด
เขาต้องหยุด
แต่คนหยุดเพื่อสับเปลี่ยนกำลัง นะฮะเอากองทัพในกรุงเทพออก เอา บุรพาสุนัขที่พวกผมเรียกกันเนี่ยเพราะว่าเขา ผิดจริงๆเขาผิดวันนั้นแหละฮะ
ใช่
ที่พวกผมไม่ยอมเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแล้วมันตุกุตะกักเนี่ยก็เพราะว่าเกลียดการกระทำซึ่งไม่ใช่ชายชาติทหาร
ใช่
เขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับการซุ่มการขึ้นห้างร้านไปดักยิงประชาชนเหมือนกับยิงสัตว์เนี่ย
แล้วก็เป็นคนมือเปล่าทั้งนั้น
มือเปล่าทั้งนั้น
แล้วก็จับได้เลยนะครับพี่คนไอคนซึ่งเป็นพลซุ่มยิงอ่ะ
ใช่
นั่นโดนลากลงมา
ถูกโดนลากลงมาไม่ถูก
แล้วก็เก็บปืนไปด้วยไม่ถูกประชาชนทำร้ายด้วย
ไม่ถูกไม่ถูกไอ้ประชาทันก็บุญโขแล้ว
ฆ่าประชาชนไปรอบยิงประชาชนวันนั้น
คือ นี่นางอมกะลา
เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่หยุดตั้งแต่5 โมงเย็น
มันก็จะไม่มี
ไม่มี
ความสูญเสียตอนช่วงทุ่มหนึ่งก็ไม่เกิด
ก็มีแค่นั้นไม่มากมันก็ไม่เกิด
ไม่เกิด
นะฮะ
มันจะไม่เกิด
เพราะคุณไปฆ่าเขาก็ไล่ไปยิงเขาอ่ะ
ไม่รู้จะว่ายังไง แล้วเสร็จแล้วคุณไปฆ่าเขา โดยที่เขาสงสัยว่ากูมีความผิดอะไร
ไม่
ไม่มีแล้วเสร็จแล้วอำมาลาบอกใช่ไหมว่าปล่อยแก๊สน้ำตา
ข้างบน
จากเฮลิคอปเตอร์
ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสม
แค่ไม่เหมาะสมเหรอ
คุณรู้ได้ไงไม่เหมาะสม
อีเบตไม่รู้จะพูดไง
มันเป็นยุทธวิธีของทางการทหารซึ่งใช้ได้ผลมาตลอด สมัยสงครามเวียดนามนาปาล์มครับ
ครับ
ทิ้งระเบิดนาปาล์มจากเครื่องบินลงมาเนี่ยนั่นเหมาะสม ทำไมคิดว่านั่นไม่เหมาะสมความเหมาะสมกับสถานการณ์สงคราม ถ้าใจคุณบอกนี่คือสงครามนั่นแหละครับคือความเหมาะสม
ใช่ นี่ไม่ใช่สงครามนะครับ
แต่นี่มันไม่มีการประกาศใครประกาศสงคราม
แล้วคือพี่ใครเป็นศัตรูกับ
ใช่ใครเป็นศัตรูกับรัฐบาล
ใช่ เขาก็มาขอให้คุณยุบสภาเท่านั้น
อำมาลานี่บอกตรงนะ
เลวผมพูดได้คำเดียว
ผมได้ยินในคำว่า มันเป็นสถานการณ์สงครามเนี่ยผมฉุนเกริกเลย
เลวมาก
ไม่คือพี่คือแต่ก็เอาเป็นว่าเถอะนะครับพี่นะก็คือตอนนี้คือพวกสุนัขซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาตัดสายมันทิ้งแล้ว
ไม่แล้วจริงๆนะแล้วบอกตามตรงนะท่านผู้ชมครับ
ผม
ทะเลอร์ทะล่ามาก
คือไม่มี
อยากเสนอความเห็นไปยังพี่น้องประชาชนนะฮะ
ครับ
เราจะมีวิธียังไงที่จะไล่กรรมการสิทธิ์ชุดนี้ออกไปให้มันพ้นจากประเทศไทยเลยนะ
คือพี่ก็ไล่อ่ะ
แล้วเอาเข้าคุกด้วย
พี่คือ
มาตรา157เพราะว่ามันเลวเกินไปแล้วอ่ะผมพูดแค่นี้
ไล่มันก็ไม่ออก
ต้องหาวิธีฮะการถอดถอนหรืออะไรก็ไล่มันไปเลยอ่ะเพราะมันเลวอ่ะ
คือมัน
ผมพูดจริงนะไอ้คนพวกนี้เนี่ยนะไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยที่จะเป็นกรรมการสิทธิ์
ไม่รู้สึกไอการถอดถอนมีนะพี่ ไม่ตอนนี้มีรู้สึกผมจำได้ว่า
ไม่มีเลยนะฮะ
เคยมีการถอดถอนนะ
คือไม่คือพูดตรงๆนะ
เคยมีนะ
คือตอนที่ผม
แต่ไม่มันไม่เดินเรื่อง
คือไม่ได้คืออันนี้คือความเป็นของผมเองนี่แหละ
ไม่เดินเรื่อง
อ๋อเหรอ
ตอนซึ่งปี 53 ใช่
อ๋อเต้ทำเหรอ
ก็คือแต่ว่าเราก็รู้ไงพี่คือตอนนั้น
ให้กระตุ้น
กระตุ้น
ไปทวง ไม่ไปฟ้องกรรมการสิทธิ์ก่อน ไปฟ้องนั่นกับผู้ตรวจการแผ่นดินก่อน บอกว่าไปถามดิไปส่งที่ไหน
พี่ พี่
เออน่ะช่างมันเถอะ
คือแต่ว่าความจริงเนี่ยนะพี่นะคือตอนเนี้ยละครมันก็ใกล้จะจบแล้วแหละพี่
ก็มันเป็นไรแล้วก็ตอนนี้
ไม่ละคร
คือผมเห็นแล้วไง
จะจบเนี่ยไอ้พวกนางมารนางร้ายเนี่ยมันควรที่จะต้องโดนประชาชนเนี่ยรุมกระทืบได้
ไม่เต้
อ๋อ
แล้ว ถูกไหมล่ะ
ไอ้ก่อนจะจบสงครามจะจบนะฮะ
ยังไม่เลิกกลางกันอีก
ละครสงครามจะจบเนี่ย
อืม
มันจะมี เขาเรียกอะไรอะ ฉาก
มันก็ต้องแหมพี่อีพวกนางพี่พวกนาง
ส่งท้ายก่อนฟ้าสาง
finale มันต้องมี finale ก่อน
มันต้องมีฉากนั้นนะฮะ
ใช่ใช่
ซึ่งแน่นอนอ่ะผมมองดูแล้วตอนนี้นะฮะ กรรมการสิทธิ์
กรรมการเสร็จ
อยู่ในข่ายละ
เพราะว่ากลางเหลือเกิน
ปปชเนี่ย
ปปช.
ปปชนี่นะอยู่ในข่าย
ผู้ตรวจการ
ผู้ตรวจการนี่ชัดเจนนะฮะ
ชัดเจน
ศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญนี่ปล่อย
แน่นอน
ศาลรัฐธรรมนูญปล่อยก่อนเพราะตอนนี้มีแต่หางหัวไม่มี ตอนนี้นะฮะมันกระดุกกระดิกกระดิกที่เรามองดูว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ทำอะไรเลยสักอย่างนึง
ไม่ ผมคิดว่าพวกนี้เนี่ยนะมันอยู่ในขั้นอย่างที่คุณเกษตรพูดนะในหลักการทางเวลาเขียนบทหนังเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
มันจะต้องมีฉากสุดท้ายที่ว่าเราจะต้องหาวิธีให้คนพวกนี้นะไอ้ผู้ร้ายเนี่ยนะ
อืม อืม
มันตายอย่างทรรุณแล้วก็ทรมานทรกรรมมากที่สุด
ทรมาน อืม
หลังจากนั้นเราก็มี
อ๋อ
anti-climax อีกทีเอาไอ้หัวหน้าผู้ร้ายอีกทีให้มันตายอีกรอบหนึ่ง
อ่า อืม
อ๋อ
แบบสิ้นสภาพไปเลย
อ๋
อืม
คือไอ้คนพวกนี้มันหูหนวกตาบอดทั้งนั้นนะฮะไม่มีคุณภาพสมบูรณ์ที่จะเป็นนี่เลยอ่ะ
อ คือพี่ คืออย่างประยุทธ์เนี่ย อย่างท่านประยุทธ์เนี่ย เขาท่านยังหาทาง
ใช่
คือเขาเป็นคนซึ่งเรียกว่ามีถ้าเกิดว่าจะเป็นคู่ต่อสู้เนี่ย
อืม
ครับ
ประยุทธ์เนี่ยจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดในบรรดา
ใช่
ใช่
คู่ต่อสู้ทั้งหมด
คือตอนนี้เริ่มเงียบเป็น
เพราะเขาฉลาดอ่ะ
ไม่ใช่เงียบเป็นพี่
<laughs> เล่นเป็น
คือพูดหลาย ๆ ครั้งการให้สัมภาษณ์หลาย
อ่า
ๆ ครั้งเนี่ยเป็นมืออาชีพ
อ่า อ่าใช่
วันก่อนก็ด่าเรื่องผมเห็นผม มาปล่อยข่าวอะไรกันนักกันหนา
อืมใช่
ผมไม่ทำ
อ่า
ไม่ต้องมาปาม
นี่แล้วก็กรณีของไอ้ข้อมูลรายงานของ
เร็วมากเร็วมาก
อมรานะ วันนี้เนี่ยศาลตัดสินออกมาแล้ว
วันนี้ศาลตัดสิน
ศาลอุทธรณ์ด้วยนะขอทีมงานภาพของคุณบัณฑิตขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ คือถูกกล่าวหาว่ายิง
วัดพระแก้ว
มีการรายงานว่ามีการไปยิงระบบระเบิดที่นั่นในรายงานของนางอ
แก้ว
นามาลาน
มารานี่
เพื่อที่จะ ทำให้บอกว่านี่คือกลุ่มชายชุดด
นี่กลุ่มชาย
ที่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอันนี้คือ
ำมีอาวุธ
ใช้ระเบิด
เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของน้องมะแดงเองคือมีสิบตำรวจโทคนนี้นะครับพร้อมกับท่านผู้กำกับ
อืม อืม
ท่านผู้กำกับปุ๋ย
อืม
ท่านผู้กำกับปุ๋ยก็คือเป็นแฟนเจลีแกนนำที
อ๋อที่ศรีราชาไอ้ที่พัทยาเอา
่พัทยา
อืม
โดนคือปักอย่างนี้คือท่านผู้กำกับกำลังเล่นฟุตบอลอยู่
บางละมุง
อืม
อืม
มีเพื่อน
อืม
บอกว่านายเชิญไปพบที่กรุงเทพ
อืม
คนกำลังเล่นฟุตบอลเนี่ยพี่
อ่า อ่า
อืม
และนายเชิญ
นายบอกให้ไปเจอนายเรียกให้ไปเจอ
นายไปพบที่กรุงเทพ ไปถึงจับขึ้นรถไปเลย
อ้าว
อ้าว
และบอกว่าอ้างว่า
มีหลักฐานว่า
มีหลักฐานว่าเป็นผู้บงการที่จะยิงวัดพระแก้ว
ว่าใช้ให้บัณฑิตเนี้ย
คนคนนี้ไปยิงวัดพระแก้ว
ไปยิงพระแก้วอ้าว
คือยัดกันเป็น
ยัดกันเฉยๆอ่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมเอากลับมาตรงนี้ด้วยครับ
คือท่านผู้กำกับปุ๋ยบอกว่าผมกำลังพี่กำลังเล่นเตะฟุตบอลอยู่ที่โรงพัก
อืม อ่า
อืม
อ่า
แล้วคุณรู้ไหมว่าคุณสุนัยเนี่ยซึ่งผมก็ไม่ได้ชอบอะไรเท่าไหร่สุนัยผาสุกนะ
อ่า
แกเป็นที่ปรึกษา Human Rights Watch เนี่ยแกมาแสดงความเห็นเยอะไหม
ครับ ว่าไงครับ
ว่าไง
แกแสดงความเห็นออกมาเลยว่าบทสรุปล่าสุดของกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยไม่ได้เอ่ยถึงการใช้กระสุนจริงจากทหารจนเป็นเหตุให้ประชาชนบาดเจ็บพิการหรือเสียชีวิตเลยแม้แต่คำเดียว
ฮะ
ไม่มี
ไม่พี่เขาพูด
อืม
ผมยืนยันเขาพูด
ครับ
เพราะเขาผมได้ยิน
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นสถานการณ์สงครามรัฐบาลมีอำนาจตามกฎหมายที่จะจัดการทำทุกอย่างสงบได้
มันมีตรงไหนอะพี่
ผมถามตรงไปตรงมาครับประเทศไหนในโลกนี้ที่มีกฎหมายอนุญาตให้ฆ่าคน
ทำงานทำงาน ที่ออกมาประท้วงตาม
มีไหม
ไม่พี่แล้วอีกอย่างหนึ่ง
รัฐธรรมนูญ แสดงจิตใจ
ถ้าเกิดว่าไม่มีชายชุดดำจริงๆเนี่ยมันอยู่ไหน
เออ
ตายสักคนไหม
แล้ว ปี48เอ้ยปี
53
อืม
553รัฐบาลพิสิทธิ์ออกปี54 1 ปีกว่าๆมั้ง
จับไม่ได้เลยสักคน
หาไม่เจอสักตัวหนึ่ง
ชายชุดดำเนี่ย
แม้กระทั่งไอ้คนที่อภิสิทธิ์บอกไปทุบรถบันที่มหาไทย
จับได้หรือเปล่า
จับได้หรือเปล่า
มีรูปมีเลิกอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
นี่ เนี่ย
เอามาโชว์กันเนี่ย
แล้วพี่ไปจับ เจ๊จ๋าเนี่ยพี่ไปจับเพื่อนเราเนี่ย
ไปจับละจ๋านี่ผมงงมากเลยนะไอ้จ๋ามันโวยวายแต่มันไม่มีหรอก
ไอ้จ๋านี่
ก็มีแต่พี่มาเจ๊จ๋าเนี่ยมีแต่หมาพุดเดิ้ล3ตัว
ของประเทศนี้ มันก็อุ้มหมา 3ตัวไปเดินอ่ะ
มันมีไม่ไอ้จ๋ามันมีข้อเสียอย่าง
คือ
มันมีหมาพุดเดิ้ล3ตัวแล้วป่ามันก็หมาด้วย นี่ผมพูดในฐานะผมเป็นเพื่อนกันนะ
พักพวกกันเพื่อนกัน
ครับเป็นเพื่อนกันผมรู้จักจ๋านี่มาตั้งแต่จตุจักรเลยล่ะ
ตั้งแต่แรกๆนะ
นะครับ คือทำงานด้วยกันมานานเยอะ
คือพี่แต่ว่าเจ๊จ๋าเนี่ยคือปากแกก็เป็นแบบนั้นแล้วแกเป็นผู้หญิง
รู้จักกันมาช่วยกันทำอะไรเยอะ แต่ป่าก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็แกก็มีหมาพุดเดิ้ลไปบอกว่าแกยิงคอ นี่นางอมกะลา คือแต่ก็อย่างว่าแหละพี่คือจุดจบเนี่ยคือพวกนี้มันก็ทะเลอะทะล่าขนาดองค์การตุลาการเนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้
เริ่มจะเห็นแสงของความถูกต้อง
เริ่มจะเข้า
คือตอนนี้มีคนสงสัยถามนะฮะ
บ้าง อืม
ว่าเอ๊ะ กรณีที่เมื่อวานเนี่ยที่มีคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์
ครับ อืม
วันนี้
กรณี ของคุณบัณฑิตเนี่ย
ครับ
กับกรณีของ การชี้มูลกรณี6 ศพที่วัดปทุมเนี่ย
ครับครับ
เอ๊ะทำไม คล้อยตาม เป็นเพราะอะไร ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับเป็นไปเพราะหลักฐานเป็นอย่างนั้นจริงๆเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่า
ผมก็บอกอย่างนั้นครับ ความจริงก็คือความจริง
พยาน กรณีของ6 ศพพระปทุม
อืม
ไอ้คนที่บอกมีชายชุดดำเนี่ยก็คือคนเสื้อแดง
อืม
แต่ปรากฏว่ามีคนไป ตรวจสอบรู้แน่ชัดว่าทหารเรียกให้ไปเอาเงินในค่ายทหาร
คือมีพยานมีการสืบพยานชัดเจนใช่
มีการสืบพยานชัดเจนนะครับว่า ไอ้คนพยานคนนั้นน่ะปากนั้นน่ะถูกเรียกให้ไปรับเงินที่
ที่ค่าย
ค่ายทหาร
ค่ายทหารอันนี้ผมไม่ได้พูดเองต้องถ้าจะยังไงต้องไป
ทหาร
ไปตรวจสอบได้ครับ
คุยกับ แม่ช้อยนางลำ
ไม่ใช่คือพี่
ก็คือ แม่ลูกจันทร์
ไม่พี่ก็คือมี
เป็นคนบอกไว้
ใน
ในคำให้การ
คำให้การแล้วก็เวลาศาลท่านอ่านเนี่ย
ไม่อันนี้ก็ไปอ่านในคำพิพากษาก็ได้คำ
ใน
ใช่
เขาจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาทุกอย่างว่าเวลาเขาจะมีคือมันสามารถตรวจสอบได้
วินิจฉัยได้ ใช่ใช่ใช่
ใช่
คือทุกครั้งเนี่ยนะครับที่ศาลท่านก็จะ พิจารณาไปตาม
ตามหลักฐานพยานบุคคลพยานวัตถุอะไรแล้วแต่
ไป ยกเว้นบางครั้ง ซึ่งข้าราชการตุลาการบางคนซึ่งไม่ยึดในหลักนิติธรรม
ยึดธงอย่างเดียว
ยึดธงมาอย่างเดียว
ไอ้พวกตุลาการวิบัตินั่นแหละ
ตุลาการวิบัติคือจะใช้คำว่าเชื่อได้ว่า
ครับ
ไอ้ประเภทเนี้ย คิดว่ามองเห็นได้ว่าอะไรเงี้ยเชื่อได้ว่า
เชื่อได้ว่าเนี่ยพี่ ในการที่ผมเรียนเนี่ยนะครับ
เชื่อได้ว่าอาจจะ
เป็นไปไม่ได้
ในการที่เวลาที่ผมเรียนวิชานิติศาสตร์เนี่ยนะครับข้าราชการตุลาผมก็เรียนนิติศาสตร์
ครับ
เขาจะต้องพิสูจน์โดยปราศจากข้อสงสัย
ข้อสงสัยฮะ
ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ยกประโยชน์ให้กับจำเลย
เขาบอกว่าทำปล่อยคนผิดไป10
ปล่อยคนผิด
คนอย่างเดียวกว่าให้คนที่ไม่ได้ทำผิด
ว้าว
คนบริสุทธิ์เข้าคุกคนเดียว
ไปติดคุกให้คนเดียว
พี่แต่
เนี่ย
นี่คือพื้นฐานของกฎหมายเลย
คือตอน คือคราวนี้เราก็บางคนก็บอกว่าอยากจะพูดเลยว่าคือผมเชื่อเลยนะครับที่ว่าตอนเนี้ยมันใกล้จะ finale แล้ว
ไม่คืออันนี้จะใกล้ไม่ใกล้ตอนนี้ผมไม่ทราบนะแต่ว่าตอนนี้ที่เห็นชัดๆเลยคือความทะเลอะทะล่าข
คือพี่คือมัน
นางอมราเนี่ยแหละ
องเครือข่ายคนพวกนี้ อย่างกรณีของ
มันไม่ได้ทะเลอะทะล่าพี่มันไม่รู้ว่ามันจะทำยังไงมันจะต้องคือมันดิ้นรนอ่ะมันถ้าทะเลอะทะล่าก็คือ
ก็อย่างน้อยเนี่ยวันแรกเนี่ยไอ้กรณีแรกเนี่ย ในแพทย์นิรันดร์ใช่ไหม
ผมไม่เข้าใจนะผมเมื่อหมอนิ่รันดร์เนี่ยผมพูดจริงนะ
อยู
เขาอ้างว่าเขาจะไปรับหนังสือจากนั้นเพราะฐานจริงๆนะฮะถ้าคุณเป็นกรรมการในพวกนี้เนี่ยนะ
ไปรับหนังสือ ที่หน้าไอ้หน้าขาวอ่ะ
คุณมีหน้าที่ต้องเสือกไปรับหนังสือ
ไม่แล้วเสร็จแล้วไม่ใช่
เขาต้องมายื่นหนังสือ
เขาต้องมายื่นหนังสือที่คุณ
แล้วก็ อ้างว่าไปรับหนังสือแต่ไปรับบนเวทีแล้วไปพูดอีท่าไหนไม่ทราบจนชวนให้โดนชกหน้า
แล้วถูกชกไปพี่
ไม่ถูก
คนก็วิ่งขึ้นไปกุ้งบุญมาแหละ
คือเขาอ้างว่าไปรับหนังสือ
คุณไปทำไม
อย่างเมื่อกี้เนี่ย
คุณจะไป show off ว่าเดี๋ยวว่าคุณช่วยนะสนับสนุนถ้าคนเขามองเขามีสิทธิ์มองอย่างนั้นได้นะครับผมบอกให้
ก็ไม่รู้ละ คือตรงนี้อย่างพี่สายันบอกว่าไปยื่น ที่สำนักงานก็ได้แต่ไม่ไปรับ
โอ้
ข้างล่างก็ได้รับหลังเวทีก็ได้
delivery ด้วยนะ ขึ้นเวทีไปทำไม
แต่ขึ้นทำไม
ก็ไม่
แล้วพอขึ้นแล้วไม่ว่า พูดทำไม ทักษิณทำไมยิ่งลักษณ์ทำไม
ทำไมล่ะ
คำพูดตรงนี้แล้วที่ทำให้โดนชกหน้า
คุณเป็นใคร
อ๋อคือไปด่าท่านนายกทักษิณ
อ้าว
คนก็ไปชกหน้า
กับด่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็สมควรแล้ว
แล้วคุณสมควรจะเป็นกรรมการสิทธิ์ต่อหรือเปล่าครับคุณนิรันดร์ถ้าคุณทำอย่างนี้เพราะคุณไม่เป็นกลาง
คือคุณจะเป็นแกนนำเนี่ยนะคุณก็เป็นไปเลยประกาศตัวคือมันก็ประกาศมาแล้ว
เรารู้แต่ว่า
และ
มันเคยขึ้นอยู่
ตอนนี้ คุณกินเงินเดือนนะครับเงินเดือนไม่ใช่ถูกๆด้วยนะผมจะบอกให้เป็นหลายแสนนะครับ
แสนกว่าบาท
ผมเสียดายเงินเดือนนะ
นั่งรถเบนซ์กันนะครับ
เบนซ์
ผมเสียดายภาษีผมนะ
ผมเสียเงินภาษีพวกผมนะครับ
พี่ ไม่ใช่ท่านผู้ชม
คุณจะต้องเป็นกลาง
ไม่ใช่เบนซ์ธรรมดาด้วยนะ
500
เบนซ์ S 500คือเครื่องมัน 5,000 เบนซ์ S 300เนี่ยก็คือนั่งใหญ่สบายอยู่แล้ว
ใช่
แล้วทำไมจะต้องนั่ง S 500
ผมไม่รู้เขาบอกว่าเป็นตำแหน่งลดตำแหน่งของผู้ประธาน
นายกรัฐมนตรีเนี่ย
ไม่รู้ผม
ยังไม่มีตำรวจเบนซ์ S 500เลย
ก็ไม่รู้นะฮะคือกรณีของกรรมการสิทธิ์เนี่ย
ปล่อยเข้าไป
ในกรณีตรงนี้คือมันประกาศตัวชัดเจนแล้วก็ว่าจะร่วมกันต่อต้านพรบนิรโทษกรรมชัดเจนฮะ ไม่มีทางอื่นเพราะว่าอะไรฮะ นายแพทย์นิรันดร์ไปรับหนังสือกับกลุ่มคนที่ต่อต้านอำนาจรัฐ
ใช่
อืม
ขึ้นเวทีไปปราศัย
ขึ้นเวทีไปปราศัยจะปราศัยหรือไปพูดอะไรก็แล้วแต่ละเพราะว่าคุณจะแก้ตัวอยู่แล้ว
มันไม่ถูก
อืม
แต่ชัดเจนว่าคุณพูดอะไรก็ไม่ทราบ
จนถูกชนถูก
แต่ คนเขาขึ้นไปชกคุณชัดเจน
เพราะรับฟังไม่ได้
คือพี่คือคนอื่นเนี่ยเขาก็พูดกันมาตั้งนมตั้งนาน
ไม่เป็นไรแล้วครับก็มีหลักฐานว่านายคนนี้พูดอะไรอยู่
ไม่เป็นไร
อ่า
ทั้งหมดบน
ใช่
อ่า
เวทีนั่นแหละผมบอกให้ผมพูดแค่นี้เลยเขามีหลักฐานว่าพวกคุณไปพูดอะไรผิดๆเพราะว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าจะต้องมีการฟ้องร้องกันอีกเยอะแยะ
อืม อืม ใช่ ครับ อืม อืมครับ
ทำไมไอ้ผู้ที่ไปขึ้นเวทีอุรุพงศ์ไปขึ้นเวทีสวนลุมเนี่ยนะครับโดนเป็นแถบนะผมจะบอกให้เพราะมันมีหลักฐานอยู่
อ่า ครับ อืม อืม
เนี่ยคุณได้ข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ยจะฟ้องไอ้เวทีอุรุพงศ์
ฟ้องแล้วฟ้องแล้วครับ
ฟ้องแล้วทนายส่งไปแล้ว
ฟ้องแล้วใช่ไหม
ไม่คือฟ้องเวทีที่สวนลุม
ฟ้องไปแล้ว
ฟ้องแล้วไปแจ้งความดำเนินคดีที่สน.ลุมพินี
เพราะว่ามัน ไปทำหนังสือไปแจ้งไปกับ UN ว่าทักษิณสั่งฆ่า
ฟ้อง
ประชาชน